อนุทินมั่นใจไชยชนกไม่ปล่อยเรื่องการแชร์สินบน สี่สิบ ล้านการันตีความโปร่งใส ในโลกที่การเมืองมักมีเรื่องราวซับซ้อน action ดังกล่าวของนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการสินบนจำนวน สี่สิบ ล้านบาท ซึ่งถูกเปิดเผยโดยนายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสจังหวัดพัทลุงจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เตรียมที่จะยื่นเรื่องให้อีกครั้งต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป.ป.ช. เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง อนุทินได้เน้นย้ำว่าแต่ละบุคคลมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองเมื่อถูกกล่าวหาและการให้ยืนยันในข้อเท็จจริงคือสิ่งที่สำคัญมีการระบุว่าสิ่งที่ถูกพูดถึงนั้นไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลของตนเองเนื่องจากเพิ่งเริ่มดำเนินงานเพียงสองวันและหากมีเรื่องที่น่าสงสัยเกิดขึ้นแน่นอนว่าต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งในกรณีนี้ยังไม่มีการพูดคุยระหว่างเขากับนายไชยชนกแต่เขามั่นใจว่านายไชยชนกจะไม่ปล่อยเรื่องนี้เผชิญหน้ากับความจริง เมื่อถามว่าเขารู้สึกกังวลหรือไม่เกี่ยวกับกรณีที่บางคนอาจจะนำข้อมูลไปเปิดเผยในสภานั้นอนุทินตอบว่าเขาเชื่อว่านายไชยชนกมีเจตนาที่ดีและจะไม่ทำให้เกิดความกังวล ดังนั้นเขามั่นใจว่านายไชยชนกจะไม่โกงเพราะเขามีความเกลียดชังต่อการทุจริต เช่นเดียวกับความไม่ถูกต้องต่างๆและได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทำงานที่โปร่งใส เมื่อถูกถามเพิ่มเติมว่านายไชยชนกจะไม่ปล่อยผ่านสถานการณ์นี้แน่นอนอนุทินยืนยันว่าแน่นอนและยิ่งได้มีการตรวจสอบจากสังคมทำให้เขาจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งเขาเชื่อว่านายไชยชนกเองก็ทราบดีว่าจะต้องทำอย่างไรในสถานการณ์นี้โดยมีการมอบหมายงานไปยังปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อทำการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้ว สุดท้ายเมื่อถูกถามว่าสามารถมั่นใจได้หรือไม่ว่าในช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลทำงานอยู่สี่เดือนนั้นไม่มีทุจริตเกิดขึ้นอนุทินกล่าวอย่างหนักแน่นว่าไม่ว่าจะเป็นสี่เดือนสี่ปีหรือแม้กระทั่งสี่สิบปีรัฐบาลของเขาจะไม่พบกับการทุจริตอย่างแน่นอนเพราะการไม่โกงคือหลักการที่เขาจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานนี้ไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามาทุจริตในรัฐบาลของเขาได้หากไม่มีความเชื่อมั่นจากประชาชนก็จะไม่มีรัฐมนตรีที่มีคุณภาพเข้ามาร่วมงานในรัฐบาล